สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคน ชั่วโมงนี้พบกับคุณครูเสริมศรีอีกแล้วนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะจำได้ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้ว เราไปเที่ยวแหล่งวัฒนธรรมภาคไหนกันมาคะ ใช่แล้วค่ะ เราไปเที่ยวแหล่งวัฒนธรรมภาคเหนือกันค่ะ เราไปจังหวัดอะไรกันบ้างคะ ใช่เลยค่ะ เราไปจังหวัดเชียงใหม่ ไปชม วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหารกันใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลยไปจังหวัดอะไรอีกคะ ไปจังหวัดลำปาง ไปดูวัดพระธาตุลำปางหลวง ต่อไปเราก็ไปจังหวัดน่านกันอีกนะคะ ไปชมวัดพระธาตุแช่แห้ง เสร็จแล้วเราก็มุ่งหน้าไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันใช่ไหมคะ ไปชมวัดพระธาตุดอยกองมู เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนไปสืบค้นหาจังหวัดที่เราไม่ได้เรียนรู้กันในชั่วโมงกันหรือเปล่าคะ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมมาเล่าให้คุณครูฟังบ้างนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมุ่งสู่อีสานนะคะ หรือเรียกว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันค่ะ พร้อมที่จะไปกันหรือยังคะ ก่อนอื่นนักเรียนคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นภาคที่มีจังหวัดมากที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานมีทั้งหมดกี่จังหวัด ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 20 จังหวัดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งวัฒนธรรมในภาคอีสานนะคะ นักเรียนคะมีเยอะแยะมากที่น่าสนใจแล้วก็งดงามเป็นของเก่าแก่นะคะ โบราณโบราณนะคะ แต่เมื่อนักเรียนเรียนรู้ไปแล้ว นักเรียนต้องสามารถบอกคุณครูได้ดังต่อไปนี้นะคะว่าแหล่งวัฒนธรรมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีสถานที่ใดบ้างหรือมีจังหวัดใดบ้าง 2. หลังจากที่เราเรียนรู้ไปแล้ว ยังไม่ครบ 20 จังหวัด ให้นักเรียนไปสืบค้นนะคะ ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตหรือในโทร Google ก็ได้นะคะว่ามีจังหวัดใดบ้างที่น่าสนใจ 3. นักเรียนสามารถปฏิบัติตนเกี่ยวกับแหล่งวัฒนธรรมที่ถูกต้องได้นะคะ เมื่อเข้าไปนมัสการแล้ว มาเรียนรู้ จังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือเรียกอีกว่าภาคอีสาน มีทั้งหมด 20 จังหวัด 1. จังหวัดชัยภูมิ 2. จังหวัดนครราชสีมา 3. จังหวัดขอนแก่น 4. จังหวัดบุรีรัมย์ 5. จังหวัดสุรินทร์ 6. จังหวัดศรีสะเกษ 7. จังหวัดร้อยเอ็ด 8. จังหวัดมหาสารคาม 9. จังหวัดกาฬสินธุ์ 10. จังหวัดสกลนคร 11. จังหวัดอุดรธานี 12. จังหวัดนครพนม 13. จังหวัดมุกดาหาร 14. จังหวัดอำนาจเจริญ 15. จังหวัดอุบลราชธานี 16. จังหวัดบึงกาฬ 17. จังหวัดหนองคาย 18 จังหวัดยโสธร 19 จังหวัดเลย และ20 จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ โอ้ยน่าเที่ยวมากเลยนะคะ ภาคอีสานมีแหล่งสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มีอาหารที่แซ่บๆอร่อยมากมายเลยค่ะ ก่อนอื่นเราไปเที่ยวชมแหล่งวัฒนธรรมในภาคอีสานกันเลยค่ะ 1. วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหารนะคะ อยู่จังหวัดนครพนมนะคะ อยู่อำเภอธาตุพนมนะคะ ที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุหรือ กระดูกส่วนอกของพระพุทธเจ้านะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อด้วยอิฐ มีลวดลาย สลักลงเป็นแผ่นอิฐสวยงามมากค่ะ มีซุ้มด้านหน้า3ชั้น รดหลั่นด้วยความสวยงามนะคะ เป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งที่มีความงดงามมากเลยค่ะ ต่อไป ไปจังหวัด เลยกันเลยค่ะ จังหวัดเลยเราก็ไปเที่ยวชมแหล่งวัฒนธรรมที่เรียกว่า วัดพระธาตุศรีสองรัก นักเรียนวัดนี้เป็นวัดที่แสดงถึงความสัมพันธ์อันดีงามของกรุงศรีอยุธยา และกรุงศรีสัตนาคณหุต หรือว่าเรียกอีกว่าร้านช้างนะคะ วัดนี้มีข้อห้ามอยู่มากมายนะคะ เช่น ห้ามนำดอกไม้สีแดงไปสักการะ 2. ห้ามแต่งกายด้วยชุดผ้าที่มีสีแดง 3. ห้ามนำวัตถุสิ่งของที่เป็นสีแดงขึ้นไปสักการะค่ะ เพราะวัดนี้เป็นวัดที่แสดงถึงความรักนะคะ เป็นไงคะอยากเที่ยวแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามุ่งหน้าไปจังหวัดอุดรธานีกันเลยค่ะ อุดรธานีนี้ก็เป็นแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงของเรานะคะ เป็นแหล่งโบราณในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ที่แสดงถึงร่องรอยการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในดินแดนไทยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ นักเรียนสวยงามมากจริงๆนะคะ นักเรียนไปดูนะ รอยมนุษย์หรือรอยคนสมัยโบราณที่ก่อสร้างปราสาทขึ้นมานะคะ เป็นยังไงบ้างคะ3จังหวัดแล้วนะคะ อยากเที่ยวใช่ไหมคะ แต่ก่อนเที่ยวเรามาลองปัญญาก่อนนะคะว่าที่เรียนไป3จังหวัดนั้นจำจังหวัดอะไรได้บ้างคำถามข้อที่1วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เป็นแหล่งวัฒนธรรมของภาคอีสานอยู่ในจังหวัดใดคะใช่แล้วค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีทั้งหมดกี่จังหวัดคะจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 20 จังหวัดนะคะ มากที่สุดเลยใน 6 ภาคของประเทศไทยค่ะ ต่อไป ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งภาคอะไรคะ ใช่แล้วล่ะ ใช่แล้วค่ะ เรียกอีกอย่างหนึ่งค่ะ ภาคอีสานค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ไปต่อที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ไปชมแหล่งวัฒนธรรมที่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง นักเรียนคะ สวยงามมากจริงๆค่ะนักเรียนคุณครูไปเห็นของจริงมาแล้วสวยจริงๆนะคะ เป็นที่ตั้งปราสาทหินพนมรุ้ง ซึ่งตั้งแบบปราสาทได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตย์ขอมนะคะ เป็นของโบราณที่มีความงดงามมากจริงๆเลยค่ะ ไปเที่ยวกันนะคะ เมื่อไปเที่ยวแล้วนักเรียนอย่าลืม ศึกษาวัฒนธรรม ความเป็นมาของท้องถิ่นของเขาด้วยนะคะ ต่อไปไปอีกที่หนึ่งเลยค่ะ โอ้ อันนี้มีประวัติศาสตร์มากเลยนะคะ จังหวัดนครราชสีมา ตรงนี้นี่เองนะคะ มีอาหารอร่อยมากมายนะคะ เป็นอุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะคะ ประวัติศาสตร์พิมายนี้ เป็นประวัติศาสตร์ที่ใหญ่มากและงดงามมากของชาวจังหวัดโคราชนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะคะ นักเรียนลองไปเที่ยวชมกันดูค่ะ ต่อไปเรามุ่งหน้าไปที่จังหวัดสุรินทร์กันเลยค่ะ ไปชมอีกปราสาทหนึ่งนะคะ ปราสาทศรีขอนภูมิค่ะ ปราสาทศรีขอนภูมิเป็นลักษณะปราสาท 5 องค์นะคะ เป็นปราสาทที่ก่อด้วยอิฐ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแรงนะคะ เป็นปราสาทที่มีความงดงามที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ ที่ทับหลังเป็นรูปร่างอัปสรถือดอกบัวค่ะ นักเรียนปราสาทอันนี้ก็เป็นแหล่งสถานที่น่าเที่ยวอีกที่หนึ่งของภาคอีสานนะคะ เราเพิ่งเรียนรู้ไปแค่ 6 จังหวัดเองนะคะ ยังเหลืออีก 14 จังหวัดในภาคอีสาน ให้นักเรียนไปสืบค้นนะคะว่าจังหวัดใดบ้างที่มีแหล่งชุมชนที่น่าท่องเที่ยวมากอีกนะคะ เรามาลองปัญญากันอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ หลังจากเรียนรู้ไปแล้ว 3 จังหวัดนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง อยู่ในจังหวัดใดของภาคอีสานคะ ใช่แล้วค่ะ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ต่อไปอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย อยู่ที่จังหวัดใดของภาคอีสานคะ ใช่แล้วค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโคราชค่ะ ข้อสุดท้าย ปราสาทศรีขอนภูมิ ในจังหวัดสุรินทร์นะคะ ทับหลังนางอัปสรถืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นางอัปสรถือดอกบัวค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกไหมคะ ถ้าอยากเห็นของจริง ถ้านักเรียนมีโอกาส นักเรียนก็ไปเที่ยวชมนะคะ อย่าลืมแสดงความเคารพต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อย่านำสิ่งของหรือขยะไปทิ้งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ควรกระทำนะคะ เราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดและอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ที่มีค่าหาสิ่งใดเปรียบเทียบไม่ได้แล้วนะคะ